สวัสดีค่ะ เจอกันกับ EP 2 นะคะ กับการหาทองเหลืองในของเก่านะคะ อันนี้จะมาสาธิตการเอาทองเหลืองจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร <laughs> กระบอกสูบใช่ไหม
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่พ่นยาน่ะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างทองเหลือง อันนี้อะไร หัวมันใช่ไหม
ใช่
อันนี้หัวมันนะคะ เป็นทองเหลืองเนาะ
ทองเหลือง
อันนี้ก็ทองเหลือง นี่อ่ะ มันมีเหล็กอยู่เราต้องแกะออกนะคะทุกคน แกะไม่ได้ก็ผ่าเลย นี่ได้แล้วค่ะ นี่ เมื่อกี้เราผ่าอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะทองเหลือง ใส่ถุงเลย ในถุงทองเหลือง นี่ทุกคนทองเหลือง แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะ ต้องระวังหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็ผ่า นี่ หลุดออกมาแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ก็ทองเหลือง โอ้ยร้อน นี่เหลืองๆเลย แล้วก็มีตรงไหนอีก เดี๋ยวหาก่อนนะคะ คือตรงไหนที่เราไม่มั่นใจแล้วก็ ใช้ลูกหมูอ่ะเจียดูเลย ถ้าว่าเป็นสีเหลืองๆก็คือเป็นทองเหลือง อันนี้จะผ่าดูข้างในมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามันมีตรงไหนบ้างที่เป็นทองเหลืองนะคะ
นี่คือเหล็ก
อันนี้ก็ติดเหล็กอีก
เราจะได้แค่ส่วน
ต้องมาแบบ เดี๋ยวดูกันนะคะเพื่อนๆ อันไหนคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ เหล็กนะเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็กธรรมดานะทุกคน มันมีเหลืองติดแค่ตรงนี้ แต่มันเอาไม่ได้ มันน้อยมาก ไม่ใช่ น่าจะเป็นตรงส่วนหัวมันนะคะ เนี่ย อันนี้เอากุญแจเบอร์อะไรคะ
5
เอากุญแจเบอร์15ถอดออกนะคะ เจียเลย มันต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะทุกคน นี่ออกมาแล้วค่ะ นี่ทองเหลืองของเรา ทองเหลืองทุกวันนี้นะคะ อัปเดตราคา ปัจจุบันนะคะ เดือนสิงหาคม อยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปขาย แบบไม่แกะ เอาไปขายแค่ท่อนเนี้ย มันก็อาจจะได้แค่กี่บาทละ ไม่ถึง1กิโลหรอกมั้ง ได้เป็นราคาเหล็ก แต่ถ้าเราแกะเอาทองเหลืองออกก็จะอัพราคาขึ้นไปอีกนะคะ มันก็มีอยู่หลายที่อยู่นะทุกคน นี่เหลืองค่ะ ได้อีกแล้ว ใช้ได้นะทุกคน นี่ตอนนี้แกะได้ขนาดนี้แล้วนะ ก๊อก2อัน แล้วก็ ไอตัวอะไรเนี่ย ไอหัวของเครื่องพ่นยานะคะทุกคน เรียกไม่ถูก นี่ทองเหลืองเยอะอยู่นะ แต่เราต้องใช้ความปราณีตในการแกะมันออก เพราะว่าถ้าติดเหล็กเนี่ยเขาก็ไม่นับว่าเป็นทองเหลืองเนาะ เขาก็จะคิดเป็นราคาเหล็กให้เรา เราก็ต้องแยก นี่ได้แล้ว เล็กนิดเดียวแต่มีค่านะ บอกไว้เลย เนี่ยมันติดยางนิดนึง เอายางออกนะคะ เอายางออกนะทุกคน นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองค่ะ ผ่าเหมือนเดิมไหม จะดึงออกเลย โอเค เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนค่ะ และสุดท้ายค่ะทุกคน ทองเหลืองอีกอย่างหนึ่ง นี่ จุกยางรถของเรานี่เอง อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดออกเนาะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเหล็กข้างในมันเนี่ย เอาออกนะคะ ข้างๆนี้มันคือทองเหลืองหมดเลย วิธีเอาออกก็ง่ายๆค่ะ เอาอะไรมันมาเอาออกนะ ถ้าเรามีอะไรนะ
ฝาปิดฝาปิด
ถ้าเรามีฝาปิดมันนะคะ เราก็หมุนเอาข้างในออกได้เลย
อันนี้ไม่มีแล้วผ่าเอาเลย
แต่อันเนี้ยฝาปิดไม่มีก็เลยจะผ่าเลย ผ่าครึ่งเลยนะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ค่ะ ไอตัวนี้แหละ โอ้ยเฮียร้อนกูขอโทษ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการแยกทองเหลืองของเรา ได้อยู่นะครึ่งกิโล